สวัสดีครับสารพัดจังครับ วันนี้พามา ติดตั้งบานเกล็ด เมทัลชีทครับกับช่างเอ นู่นครับ ว่าสุดยอด ครับโครงบานเกล็ดเรียบร้อยนะครับกำลังจะติดขา เดี๋ยวกลับกล้องก่อน อ่ะครับนี่เรียบร้อย ติดขานะครับนี่ระยะขา นี่ครับ เรียบร้อยต่อไปก็เอา ตัวนี้ครับบานเกล็ดเมทัลชีท เข้าติดตั้งนะครับขา ติดตั้งเรียบร้อยขาก็ติดประมาณนี้นะครับนี่ประมาณนี้ติดอย่างนี้นะครับ
Youtube นะ
ตัวขาครับผม
เดี๋ยวพี่ไทยละสินะ
ครับ <laughs> ติดลิขสิทธิ์ครับพอดีท่าน เจ้าของโรงแรมครับนี่โรงแรมอิงเลอเพลสครับเราก็มาทำ บานเกล็ดบังแดดบังฝนนะครับ ตรงบ้านตรงนู้นนะครับ นู้นนะครับ เมืองเลยนะครับจังหวัดเลยเดินทางมาจากอุดรนะครับ มาติดตั้งบานเกล็ดนี่นะครับเมทัลชีท ท่านใดที่ยังไม่เคยทำดูคลิปนี้แล้วก็ลองทำดูนะครับ ลองทำดูไม่ยากอันนี้ติดขาเรียบร้อยเราก็จะเอา ขึ้นนะมาช่างเอ ลอง sample ดู ลมเข้ามา นี่ครับ นี่ ครับเรา นี่ครับ นี่ประมาณนี้นะครับนี่ ใส่ขาเรียบร้อยแล้วก็ เอาเมทัลชีทเข้า ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะใช้ ขา เอ้าในขา นี่ครับ พอเรา ติดขา นี่ครับขาก็จะใส่อย่างนี้ ใส่อย่างนี้นะครับ เราก็จะยิง นี่ครับสกรูบล็อกลงไป ประมาณนี้ แล้วก็อีกแผ่นหนึ่งก็จะประกบ มายังไงมาดูกัน เอาอีกใบมาใส่ทางนี้ มาเนี่ยช่างเอ๋ นี่เหรอ หมุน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  หมุน นี่ครับ สวยงาม นี่ครับประมาณนี้ เดี๋ยว ช่างเอก็จะยิง ขายึดด้านบนก่อนนะครับ จะยิงขายึดตัวนี้ล็อกตัวนี้ไว้ก่อนแล้วค่อยมายิงขาด้านล่าง นี่ครับ แล้วก็ ตัวนี่ครับบานเกล็ดตัวนี้ก็ให้มันเสมอกับตัวเหล็กด้านล่าง ด้านบนนี้ก็ยิงขาใส่ไล่ยาวไปเลยครับ เอามาดูต่อครับสักครู่ นี่ครับ นี่ก็บานเกล็ดเมทัลชีทนะครับ ระยะความกว้างนี่ก็40เซนนะครับระยะมาตรฐาน40เซน40เซน ตรงนี้10เซนนะครับตรงนี้10เซนมานี่ก็20เซน นะครับจากนี้มานี่20เซนแล้วตัวตรงนี้ตรงขาด้านล่างมา10เซนนะครับ ติดตั้งครั้งแรกเราก็ใช้ขายึด ด้านล่างก่อนเป็นแนวยาว นะครับ เหล็กนี่เราก็ถัก ประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้ทำไมถึงแคบทำไมถึงกว้างใช่ไหมครับ เพราะว่าเราไปเอาแนวจันทันหลังคามาเปรียบเทียบ เราก็กะว่าให้มันได้แนวจันทันหลังคาใกล้เคียงที่สุดนะครับก็อยู่ประมาณนี้แหละนะเพื่อความสวยงาม ขานี่ก็ติดตั้งยาวไปนู่นทั้งหมดเลย ให้เรียบร้อย นะครับขาก็เบี่ยงขึ้นอย่างนี้นี่ครับ นี่ครับเบี่ยงขึ้นอย่างนี้ ให้มันลงอย่างนี้แหละนี่อย่างนี้ครับ ยิงขานี่เสร็จ แล้วก็มายิงใส่ขาด้านบนนี้นะครับอย่างนี้ เสร็จปุ๊บตรงนี้เราก็ ใช้เมทัลชีท ยิงล็อกขาตัวนี้ไว้อีกชั้นหนึ่ง นี่ครับล็อกนี้ไว้ แค่นี้ครับ นี่ครับนี่ประมาณนี้นะครับเราใส่ขานี้แล้วนะครับ แผ่นที่2ก็มาขาก็จะ ลงนะครับชนพอดี ระยะห่างตัวนี้ก็ประมาณ 5-6 เซน ประมาณ6 เซนนะครับ นี่ ครับ ต่อไปขานี้ก็ใส่แล้วก็อีกแผ่นหนึ่งมา ประกบนี้แผ่นที่3นะครับ ก็จะได้ระดับ เมตรกับอีก10 เซนนะครับตามที่เราต้องการ นี่ครับ เราวางโครงด้านล่างเสร็จเรียบร้อยนะครับเราถึงจะยกขึ้น ในพื้นที่ที่เราจะเอาไปติดตั้งครับ เพราะว่าภาพรวม ของเหล็กกับตัว เมทัลชีทบานเกล็ดเมทัลชีทนะครับ ก็ถือว่าไม่หนักเท่าไหร่นะครับผมกับช่างเอนี่สองคนยกขึ้นครับนี่ ดูเหมือนใหญ่นะครับแต่ก็ไม่หนักเท่าไหร่ สามารถยกขึ้นติดตั้งนะครับแล้วก็จะทำการ เชื่อม ด้านบนติดกับจันทัน แล้วก็ทำขายึด3ขากับตัวเสา กันสะบัดนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้ง กระบวนการจะเป็นอย่างไร รอดูรอชมกันครับ ช่างเอก็ยึดขาด้านล่างยึด ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับการ
เราไปหาซื้อกับแก้มกับข้าวกินดีกว่าเนาะ
ครับผมนะ ดิ้งครับ
ไม่มีคนช่วยทำอย่างนี้ นะครับในตลาดนะ
โอเคครับเรียบร้อยครับนี่ จะเอาขึ้นไปเชื่อมกับตัว นี่ครับจุดนี้จะเป็น เชิงชายนะครับเชิงชายเราตัวนี้ก็จะไปชน กับเชิงชาย อย่างนี้ครับ จากนี้มานี่เป็นเชิงชาย เราจะไปเชื่อมใส่กับตัวจันทัน นะครับจันทันตัวนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปเชื่อมยังไงเดี๋ยวทำให้ดูนะครับผม ต่อไปก็เป็นกระบวนการยกขึ้นติดตั้งกับตัวชายคานะครับ แล้วก็ทำขายึด อันนี้ก็ติดแล้วนะครับถ้าเราเอาขึ้นไปติดด้านบนก็จะลำบากหน่อยเพราะว่าพื้นที่มัน ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงผมให้ดูครับให้ดูพื้นที่ก่อน ต่อไปเราก็จะยกขึ้นไป เป็นการติดตั้ง ใช้ ช่างอยู่2คนครับในการติดตั้ง นี่ครับนี่ตรงนี้ครับเนี่ย เราก็ขึ้นไปแล้วทำการเชื่อมติดกับตัวจันทันนู่น ระยาวไปนู่น ยกขึ้นไปนะครับดึงรอกดึงเชือกขึ้นไปแล้วก็ทำการเชื่อมแล้วก็ยึดขา แค่นี้จบเรียบร้อยครับ ฝั่งนี้ก็จะทำเหมือนกันนะครับฝั่งนี้ก็จะทำเหมือนกัน โอเคครับเดี๋ยวยกขึ้นไป เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งครับโอเคครับ ว่าเป็นยังค่อยๆยกขึ้นเอาก็ได้ ทีนี้บันได เอาไว้ใต้ว่าไดบ่ โอ้ย ไว้ใต้แล้วครับ
เดี๋ยว อิสระสอบ
พี่จะมาดับใต้
คิดถึงรอบอยู่หลังรถ ว่าถ้ารอบอยู่หลังรถ
อยู่ไม่สิ รอหลังประคองเลย
ขึ้นไปทีละข้างบอก แล้วข้างนี้อ่ะ
เดี๋ยว
ใช้ช่วยดีไว้ข้างนี้ เฮ้ยเฮ้ยนี่งอเลย
เชือกเข้าไปข้างในก่อน
นะ
เอาไปไหนกันนะ
นะ
จะไปตึงเชือกคุณไหม
เลื่อนไปอีกได้ปะเลื่อนหน้าไปอีกได้ปะ
เอาแค่ดึงดึงมันลง
เอาบอลลงไปเรื่อย
ลุกมาเลย อืม อืม จำนะ
มัดไว้มัดไว้ครับ ตึงแล้วก็มัดไว้
เป็นผู้ปกครองมากไหม
เวลาดึงขึ้นดึงไปได้ดิ
ดึงได้ได้มันจะไปอยู่
ฮะ
ไปอยู่
แล้วก็ดึงใส่เสาไว้ มัดใส่เสาไว้
เออ
ใส่เสาไว้
ไม่ได้ถ้าเรารถอีกคันหนึ่ง มันจะมา อยู่รอบ
จับนั่นยกขึ้นหน่อย
ฮะ
ช่วยยกช่วยจับ
ทีนี้หัวเสาอย่างเจ้า
ฮะ
มาบนหัวเสานี่ ก็ดึงเชือกดึงขึ้น
ต้องหมุนวะ
นี่หัวเสา ยกขึ้นเลย เออวิ่งหน่อยวิ่งแล้ว
เอา
โอเค
เอานี่ยกกันเลยได้เนี่ย
ที่ไหนวะ ตั้งใจ
ได้สบายมาก
โอ้ยแจ๋วพอละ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  โอเคเอามาเสียบกันพอเลย
มัน ติดสายไฟเลยครับยากตรงนี้
อ่า
ติดสายไฟแล้วนะ
ถ้าไม่มีสายไฟเสร็จแล้ว
โอเคไป โอเคไปดึงตัวนี้ขึ้นไปเขาจะมัดกลางเป็นตรงกลางเลยจะเลื่อนเข้าไป
ตึงมา
นิดหน่อยอ่ะ มันต้องเบี่ยงนี้สายไฟนะ เอายกได้ ยกข้างหน้าเดียว
เอา
โอ้แข็งแรงครับ
จับข้างล่างยกเอ๊ะ อ่ะ
นี่เอาพอก่อนครับ ก่อนเอาต้องเอาบันไดขึ้นมา ปล่อยเลย อยู่ใต้มันเด้อ อยู่ใต้เล็กหลายเด้อ อยู่แล้วพี่
ได้นี่แข็งแรงดีหรอกได้นี่
พี่อยู่ไปมันจะนักดี พี่อยู่ไป
มาก่อนเลยครับ
แค่ยกให้มันขึ้นระดับเฉยๆแล้วก็ หาเชือกไปมัดกลางเขาเนี่ย
ดึงดึง
เออ
ดึง
เออ
ดึง
เออ
ดึงอีก
เอ๊ะพอแค่นี้พอ เดี๋ยวหาเชือกมัดกลางให้มัน ไปเลย
มือเชื่อมือไงไม่แก่
น่ามีเชือกร่มอย่างนี้ไหมครับ
นี่
ขอหน่อยครับผม เชือกนี้ค่อยมั่นใจนะครับ เชือกอะไรว่ามั่นใจปันไหน เชือกนี้นะมั่นใจมันอยู่ เอาเสียงลมมาก่อนเลยพี่มา เอากล้องกัน ว้าลมที่สูงเนี่ย
เดี๋ยวนะขาแล้วรอบนั้นนี่
มันมาดึงไว้เลย
เออ ไม่ดึงหรอก ดึงเก็บในไว้เฉย
นี่จะดึงนี่ก็ได้ ที่เดิมก็ได้
ที่เดินไปได้เลยถามไม่เฉย
แต่ว่า แต่มันจะไม่มีน้ำหนักดึงอยู่แล้ว ต้องใส่ไว้ มันแน่นๆไว้เยอะ
ดันตูดด้วยเหรอ ดันตูด ด้วยมันเหลืออีกหน่อยเดียวเอง
นิดเดียว สองคืบ แล้วก็ทำไมตรงกลางนี่พอดีเลยเนี่ย
โอเค มาดึงครับ
อ้าว ดึงบอก โอเค
ชนมาเรียบร้อย
ลงแล้ว
มาคุณเชื่อมก่อนนะครับ นะครับ
ตรงไหน
ข้างบนเหรอ
นี่ไงระหว่างแผ่นไง
อ๋อระหว่างแผ่นนะมันเนาะ
ครับนี่ครับ
อ๋อ
เราก็จะตีขึ้น
ฝนกับโลก
ทีนี้ต้อง
บนกับสีลงล่าง
ขอฝนสาดนะ
คนสายปั๊มนี่เลยลงล่างขึ้นมา อารมณ์มากก็จะตีขึ้นทึ่ง ระบายอากาศ
เอาที่ทำ
เดี๋ยว
มีเยอะ
เปิดไฟด้วยเนี่ย เปิดไฟ เอา
ครับ
เพราะว่า
ย้อนลง
ง่ายๆเอ๋มาจำลงได้ได้
ย้อนลงอีก ย้อนลงอีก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 
อีก
อีก อีก อีก
แล้วสำคัญที่ตัว
เดี๋ยว
ดันมา
ยึดเนี่ยเนาะ
เลย
ตัวยึดนี่แหละเนาะ
ตัด
ครับ
ดันไปก็ได้
เดี๋ยวครับนะผมมัดไปครับ
ประคองไว้ก่อน
มันดันไปอีกแค่นิ้วเดียว
ครับ ไม่ได้ดูไปหา เอา ดึง
เอาดันมาในโยกนี้นะ
เอามา โอ้ดี ดึงเข้าไป มัดไปบัน
เนี่ยติดแล้วเนี่ย
มันจะเบี่ยงเข้าไปข้างในได้ไหม ก็พอมัดเบี่ยงเข้าไปก่อน ดึงเสียบไปก่อน ปล่อยเสียบก่อน เอาดึงมาบัน
เลี้ยงง่ายนี่ก่อน
บอกดึงกันดึงกัน
ฮะ
ดึงกัน
เดี๋ยว
จะยับเสียบเข้าไปมันฉีดนะ ก็ขยับทีละครั้งนะมัดเลยท่าน มาก่อนตั้งหลักก่อน กระบวนการต่อไปก็เป็นการเชื่อมล็อกนะครับ กับตัว จันทัน กับเหล็กตัวรับนะครับเชิงชาย จุดไหนเชื่อมได้เชื่อมให้หมดนะครับ เพื่อความคงทนถาวรแน่นหนา เราเจอลม ฝนพายุรุนแรงนะครับจะได้ รับแรงต้านได้ดีที่สุดนะครับต่อไปแล้วก็นี่ครับทำขาค้ำ ยันกับตัวเสานะครับแล้วก็เป็นสเตย์ดึงข้างบน เอาทุกจุดนะครับเพื่อความ ปลอดภัย อันนี้ช่างเอก็ทำการเชื่อม เหล็ก ยึดกับตัวโครง หลังคานะครับกับตัวจันทัน แล้วก็เชื่อมทุกจุดนะครับเนี่ย จุดไหนที่เชื่อมได้เชื่อมให้หมดนะครับ เก็บรายละเอียดให้หมดทุกอย่าง ส่วนช่องลมเนี่ยตรงนี้นะครับช่องลมตรงนี้ เราก็จะมีครอบมาใส่ นะครับอาจจะเป็นแผ่นเรียบหรืออะไรก็ได้นะครับ ตรงจุดนั้นนะครับ ปกติเนี่ยความยาวของตัว แผ่น3แถวเนี่ย จะมีขนาด1เมตรพอดีนะครับแต่พอดีเราเผื่อไว้10 เซนนะครับ เพื่อให้มันมีระดับต่ำลงมาอีกส่วนข้างบนก็จะเป็นช่อง ก็ หาตัวครอบมาใส่ก็จบครับ กระบวนการเราก็นี่ครับทำการยกลอกสไลด์ขึ้นไปเรื่อยๆนะจนได้ระดับก็ทำการเชื่อมล็อก นะครับ ก็ดีกว่าที่เราจะขึ้นเชื่อมเป็นโครงด้านบนนะครับเพราะว่าพื้นที่มันไม่อำนวยนะครับ อีกอย่างมันสูง เราทำการ เชื่อมเป็นโครงแล้วก็ยึด แผ่นบานเกล็ดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ดึงลอกสไลด์ขึ้นไป มาเรียบร้อย ฝั่งนี้ก็ยากนิดนึงนะครับ ครับเรียบร้อยครับสำหรับการ ทำบานเกล็ดเมทัลชีท ครับ หลังจากกันตรากตรำมา2 วันนะครับ วันนี้ก็มาต่อกันจนจบครับค่ำเลยมืดนะครับ ค่ำมืดตื่นตาเลยเรียบร้อยครับเก็บสีเก็บรายละเอียด ใส่รางลงรางน้ำนะครับโอ้ครับเก็บรางน้ำเรียบร้อย นี่ครับ ก็มางมสมซาวๆอยู่ตรงนี้นะครับนี่รางน้ำ เอามาเจาะรูออกแล้วก็ติดรางน้ำ เรียบร้อยครับบานเกล็ด เมทัลชีท สวยงามอร่ามตานะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็นี่ครับ เราก็ใช้ค้ำดึง แล้วก็ทำ ที่ดึงด้านบนด้วยนะครับตัวนี้ รับน้ำหนัก ตัวนี้ก็ดึงไว้กันสะบัดนะครับ เวลาลม ตีมาทุกจุดทุกมุม ดึงไว้หมดครับดึงไว้หมดนี่ครับ ดึงไว้หมดนะครับก็ ป้องกัน นะครับไว้ ดีกว่าจะสายไปนะครับ เพราะว่าโครงสร้าง เราใช้เหล็ก2 คูณนิ้วนะครับ หลังจากที่ได้ ตรากตรำทำงานมา2 วันครับจนค่ำจนมืดนี่ครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการ ทำ นี่ครับบานเกล็ดเมทัลชีท ตัวนี้เป็นครัวเป็นโรง ก็เปรียบเสมือนครัวนะครับหลังบ้าน มีเครื่องซักผงซักผ้าเครื่องครัวเครื่องใช้ นะครับไปบ้านเอามาเก็บไว้ด้านหลังนะครับเจ้าของบ้านก็ เป็นห่วง เรื่องฝน เรื่องแดดต่างๆผมให้ดู ภายในดีกว่านะครับ ลงไปข้างล่างโอเคสักครู่ นี่นะครับ ถ่ายภาพนี้ นี่ครับนี่ ถ่ายจากด้านล่างขึ้นไปนะครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับเรียบร้อย ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ นี่ก็ใช้ครอบ นี่ก็ล้างน้ำขึ้นล้างน้ำออกมานี่ ครับเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อย งานวันนี้ค่อนข้างที่จะ หนักหน่วงนะครับเพราะว่าเราทำงาน2 คนกับช่างเอ ช่างเอกับช่างศักดิ์นะครับสารพัดจัง เราก็ทำโครงแล้วก็ติดตัว บานเกล็ดเมทัลชีท แล้วก็ยกขึ้นครั้งเดียวนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นเราจะทำงานลำบากครับดูพื้นที่ครับ บันไดก็ขึ้นยากเพราะความสูง นั่งร้านก็ตั้งยากอีกนะครับ ก็จำเป็นครับต้องทำให้เสร็จแล้วก็ยกขึ้นทีเดียวนะครับ ใช้เชือกดึงไปลอกขึ้นไปอันนี้ก็ทำให้มันเสร็จแล้วก็ดึงขึ้นไปแล้วก็เชื่อมแล้วก็ทำการยึดแล้วก็เก็บรายละเอียด เก็บทรงเก็บสีแล้วเก็บรายละเอียดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก รางน้ำต่างๆเจาะรูออก แล้วก็ติดตั้งกลับคืนให้เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับกระบวนการ ติดตั้ง บานเกล็ด เมทัลชีทนะครับนี่ครับ ให้ดูภายใน สวยงามอร่ามตาทีเดียวครับ ให้ดูภายในนี่ครับ ท่านใดสนใจที่จะทำไว้หลังบ้านนะครับหรือ ทำเป็น ที่จอดรถอะไรต่างๆนะครับบังแดดบังฝนกันซุ่มกันสาดนะครับ ก็ ลองเอาไปทำดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ท่านใดที่จะ นำไปต่อยอดนะครับ เป็นแนวทาง นี่ครับ ระยะห่างก็ผมก็ใช้80เซน80เซนนะครับ80เซน80เซนหารไป วันนี้ก็ 70% คือ80เซนนะครับ หารช่องให้เท่ากันก็แล้วกันนะครับอันนี้ก็เราก็ไม่ได้เน้นอะไรมากมายนะครับ เน้น ความเร็วสวยงามนิดนึงนะครับ โอเคประมาณนั้น นะครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตาม ช่องสารพัดจังด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ เก็บของกลับบ้านกัน